ติดกา
ดอกหญ้าในป่าปูนค่ะ
กราบลา
แกะปลาทูค่ะ
หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัย
มาอาศัยชายคาป่าปูน
เอาแรง
ปลาทูแมว <laughs> ปลาทูแมวค่ะ <laughs> แต่คนแม่กลองเขากินแบบนี้ค่ะ
เงินเดือนต่ำ เรียนภาค
เขากินปลาทูตัวเล็ก
ความหวัง
พอน้องสาวไปอยู่แม่กลอง
คุณ
บ้านปลกน้องนี
เมืองใหญ่
เพราะปลาตัวใหญ่มันเป็นปลา
น้ำใจเจือจุน
ต่างอ่าวต่างประเทศ
ใช้ความอดทนเติมทุน
อยู่ในต้เย็นเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ใหู้ ใจ ทุกวัน
<laughs> ว่าเป็นอย่างเนาะ
อยู่เมือง
หาเป็นยังเก็บไว้เป็นปี
แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้ หูได้ยิน
แต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้
แต่ยัง
เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบาน ถึงอยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเวลา
หัวติดดิน
ดอกกุหลาบ
สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199แต่
ใจสาวบ่ได้ราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา กล้อง CCTV อยู่โน่น <laughs> โอเคนะคะ แกะต่อ เดี๋ยวจะได้กินสายไป
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆ
ใส่เสื้อตัว199แต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา
โทรหาแน่เด้อ
จำเออของน้องได้บ่
น้องจะเฝ้ารอ อ้ายโทรหา
เวลาเลิกงาน
มีเรื่องเว้านำ
อยากคุยสองคนเท่านั้น
วันก่อนที่เราพบกัน
คนหลายน้องเว้าบ่ได้
เสือใจแท้เด้
จึงเทใจฮักเรื่อยมา
เป็นที่ปรึกษา คอยปรับทุกข์เวลา
วุ่นใจ
จากพ่อแม่มา ที่พึ่งหนึ่งเดียวคืออ้าย ถึงตัวทำงานห่างไกล แต่ใจฮักตามเป็นเงา เบอร์เก่าเวลาเดิม ช่วยเติมเสียงให้ได้ยิน
เป็นวิตามิน
สร้าง
ภูมิคุ้มกันความเหงา
บ่ได้ฟังเสียง คือจั่งบ่ได้กินข้าว คึดฮอดบวกกับความเหงา นั่งเฝ้ามือถือคือบ้า โทรหาแน่เด้อ กดเบอร์ที่ใจเฝ้าจำ มีผู้อยู่นำ ย้านอ้ายคำ
เป็นลืมเวลา
มีเรื่องอยากถาม เก็บไว้
นานย้านใจอ่อนล้า เอาไว้บัดอ้ายโทรหา คอยปรึกษากันสองคน
โทรหาแน่เด้อ กดเบอร์ที่ใจเฝ้าจำ มี อยู่นำ
ย้านอ้ายทำเป็นลืมเวลา
มีเรื่องอยากถาม
เก็บไว้นานย้านใจอ่อนล้า เอาไว้บัดอ้ายโทรหา ค่อยปรึกษากันสองคน หน้างอคอหัก อุ้ย ขอโทษค่ะ